การล่าที่แท้จริงของราชา กับการทำงานที่ไม่ได้ดังใจของอูเบอร์ ราชาบโลได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตตัวเต็มมังงะ Blue Lock ตอนที่ สองร้อยยี่สิบหก กันครับผมสำหรับความเดิมตอนที่แล้วหลังจากการสกัดนะฮะด้วยการโหม่งลูกของสนัฟฟี่นะครับกับการ synchro ที่ไม่เหมาะสมของยูกิมิยะและอิซางิจนเกิดช่องว่างที่ทำให้สนัฟฟี่สามารถแทรกแซงเข้ามาได้ทำให้โอกาสในการยิงของอิซางิสิ้นสุดลง และในตอนนี้นะฮะก็เป็นฉากที่ต่อเนื่องจากเหตุการณ์นั้นสนัฟฟี่ลงพื้นมาด้วยท่าซูเปอร์ฮีโร่อิซางิชายตามองและรู้สึกเจ็บใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น ผู้พากย์ได้กล่าวกับสนัฟฟี่ว่า เขาแสดงถึงความเก่งกาจของเขา ด้วยการปิดโอกาสยิงของบาสตาเหมือนที่บาสตาทำไปก่อนหน้านี้ อูเบอร์พลิกโมเมนตัมของเกมกลับมาได้ ให้ตัวเองได้เปรียบอีกครั้ง และบอลที่หลุดออกไปนั้น ตกไปอยู่ที่เอ็ดดี้การสวนกลับครั้งที่สามได้เริ่มขึ้นต้นแล้วครับผม บอกได้เลยว่าเหนื่อยจริงๆสำหรับทางบาสตาทางทางที่มีโอกาสยิงแล้ว แต่อิซางิดันปิดสกอร์ไม่ได้ จนเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น ทีมอูเบอร์วิ่งสวนกลับไปอีกฝั่งอย่างรวดเร็ว หลังจากเอ็ดดี้เปิดบอลยาวเกินครึ่งสนาม อิซางิวิ่งไล่ตาม และคิดว่าตนเองนั้นพลาดเป็นอย่างมาก เมื่อกี้ตัวเรากำลังจะยิงประตูอยู่เลยแท้ๆ แต่ดูตอนนี้สิ ถูกสวนกลับมาจากทางอูเบอร์อีกแล้ว ทีมอูเบอร์ยังคงวิ่งแบบไม่ลดละ พร้อมกับการประสานงานในระดับสูง และสูงยิ่งขึ้นไปอีก อิซางิยังคิดอีกว่า เราต้องหยุดพวกนั้น แต่ว่าเราจะหยุดยังไงดีล่ะ ไม่สิ เราต้องกลับไปป้องกันเดี๋ยวนี้ และคิดปะติดปะต่อส่วนที่เหลือให้ทัน แต่ว่าเมื่อกี้จริงๆแล้วกลยุทธ์และจินตนาการของเรานั้นเหนือกว่าพวกเขาอย่างเห็นได้ชัด ถ้าไม่พลาดตอนนั้นเราคงยิงได้ไปแล้ว ไม่สิ อย่าหลอกตัวเองเลย แท้จริงยังไงเราก็ไม่สามารถจบสกอร์ได้สำหรับศูนย์หน้าแล้วสิ่งสำคัญคือประตูและผลลัพธ์เท่านั้น ไม่สำคัญว่าจะมีไอเดียที่บรรเจิดขนาดไหน ถ้าเราสร้างผลลัพธ์ไม่ได้ ก็เป็นแค่ขยะเท่านั้นแหละ อิซางิกำลังวิ่งตามบอลและคิดวิเคราะห์ทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้า เพื่อแสดงไอเดียของเขาให้ทั้งโลกได้เห็น ตัดมาที่บอลตอนนี้อยู่กับนิโกะ นิโกะส่งบอลกลับหลังให้โรเลนโซ และส่งต่อในทันทีให้กับไอคุ พร้อมดีดกลับไปที่โรเลนโซอีกครั้ง การเดินเกมของอูเบอร์คืบคลานมาถึงก่อนหน้าเขตโทษแล้ว ไรจิตะโกนบอกว่ากองหลังเรายังไม่พร้อมเลย กากามารุบอกว่ากลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อกี้เราเพิ่งได้บอลไปเองนะ อิซางิไล่ตามและคิดวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน และการส่งครั้งสุดท้ายก็มาถึง ลอเรนโซส่งบอลต่อไปทันทีให้กับบาโล อิซางิเลยพูดออกมาว่าลองยิงดูสิ ราชาบัลโลวิ่งเข้ามาพร้อมกับความวุ่นวายแบบยกกำลังกากามารุรู้ตัวได้ในทันทีว่าถ้าบัลโลยิงในครั้งนี้คงเข้าแน่นอนตัดกลับมาที่อิซึงิอีกครั้งตอนนี้เขาตามหลังบาโลมาแบบติดๆแล้วแฝงตัวอยู่ในเงามืดทางด้านขวาเยื้องไปข้างหลังของบาโลเราทำได้แน่ฉันเห็นการเคลื่อนไหวของบาโลจากตรงนี้ชัดแจ๋วและอีกอย่างนายยังยิงไม่ได้ใช่ไหมล่ะไม่ว่านายจะเก่งขนาดไหนมีคนคอยสนับสนุนมากแค่ไหนแต่นายไม่มีวันเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้เด็ดขาดสิ่งที่นายทำได้คือการทำตามกลยุทธ์อันไร้ที่ติของสนัฟฟี่และเนื่องจากการเล่นแบบนั้นมันทำให้สร้างผลลัพธ์ที่ถูกกำหนดไว้แล้วเลยทำให้อีโก้ของนายหายไปฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะเชื่องอย่างกับลูกหมาขนาดนี้ไหนนายบอกว่าจะเป็นศูนย์หน้าอันดับหนึ่งของโลกไง จะทำให้ฉันขำหน่อยเลย ในตอนนั้นบัลโลกำลังง้างเท้าเพื่อยิงลูกบอลในช็อตสุดท้ายเพื่อทำประตูอิซางิรู้ทัน เขาได้วิ่งเข้ามาสไลด์เพื่อบล็อกการยิงแต่สายตาของราชาที่เหนือกว่าทุกคนมองเห็นการเคลื่อนไหวของอิซางิและหยุดบอลไว้ก่อนอิซางิตกใจและไถลไปตามทางบัลโลจับบอลไว้คนในทีมถึงก็ตกใจว่าทำไมถึงไม่ยิงบัลโลพูดออกมาสั้นๆและชัดเจนว่าเฮ้ยสนัฟฟี่สนัฟฟี่หันมาหาบัลโลและเขานั้นก็พูดถึงการยิงของสนัฟฟี่ที่เตรียมการไว้ให้อย่างมีรูปแบบและสวยงามแต่ก็จะถูกหยุดด้วยอิซางิอยู่ดีบัลโลเลยพูดถึงเรื่องสัญญาที่สนัฟฟี่เคยพูดกับเขาไว้สนัฟฟี่ตอบกลับมาว่า ก็ฉันสัญญากับนายไปแล้วไง จนทำให้นายมีค่าตัวหนึ่งร้อยล้าน แล้วนายไม่พอใจเรื่องอะไร สี่ครั้ง นี่สี่ครั้งแล้วนะที่อิซางิเข้ามาบอกฉันได้ฉันคิดว่าพอแล้วว่ะฉันขอยุติข้อตกลงระหว่างฉันกับแกทุกคนในทีมถึงกับตกใจเกี่ยวกับเรื่องที่บัลโลพูดรวมถึงอิซางิ บัลโลได้เคลื่อนไหวต่อและพูดออกมาว่า ฉันพอแล้วฉันขอลาออกจากงานเฮงซวยนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่สองร้อยยี่สิบหกใบลาออกโอ้โห ตอนนี้นะผมพูดได้ประโยคเดียวว่าราชาคืนบัลลังก์โอ้โห นี่สิถึงจะเป็นบาโลโชเอราชาผู้ทำให้ทุกคนตกอยู่ใต้อานัตของเขาโอ้โห ผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากสายตาของบาโลนั้นเฉียบคมมากยิ่งขึ้นเห็นได้จากการหยุดลูกบอลในจังหวะที่อิซังีนะฮะสไลด์บอลเพื่อบล็อกโอ้โหผมบอกได้เลยว่าไม่คิดว่าจังหวะนั้นบาโลจะทำได้นะครับผมทำให้หลายๆคนนั้นตกใจไปตามๆกันซึ่งรวมกับผมด้วยนั่นเองครับซึ่งการป้องกันนะฮะของอิซังีนั้นมีผลต่อการเอาจริงของบาโลเป็นอย่างมากเพราะว่าบาโลเคยกล่าวไว้ประมาณว่าเขานั้นจะไม่แพ้ให้อิซางิอีกแต่บาโลนั้นนะฮะยอมทำตามแบบแผนของสนัฟฟี่เพื่อช่วยให้บาโลเป็นราชาแต่มันทำให้อีโก้ของบาโลที่คอยนะฮะหรือว่าเคยออกล่าด้วยตนเองหายไป เหมือนกับตอนนี้นะฮะเป็นดาวเด่นที่อยู่ในสวนสัตว์ซะมากกว่า เพราะมีคนอย่างสนัฟฟี่และเพื่อนๆในทีมคอยป้อนเหยื่อ และให้บาโลแสดงละครตามเนื้อเรื่องที่สนัฟฟี่กำหนดไว้ แต่ที่จริงแล้วนั้นนะฮะราชาที่แท้จริงควรจะอยู่ในป่าและออกล่าเอง เพื่อโชว์ความแข็งแกร่งนะครับของตัวเองมากกว่า ดังนั้นนะฮะตอนนี้บาโรได้หลุดพ้นจากกรงในสวนสัตว์ออกมายังป่าที่ตนเองนั้นเคยอยู่แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับในตอนต่อไปตอนที่ สองร้อยนะฮะยี่สิบเจ็ด ขนาดนะฮะเออปรับขนาดสู่อนาคตนะครับ มันต้องมันอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ราชาที่แท้จริงนะครับ ออกล่าแล้วนั่นเองครับ โอ้โหสำหรับตอนหน้าจะเป็นอย่างไรบาโรจะยิงประตูเข้าหรือไม่ หรือสามารถยิงประตูแล้วจบสกอร์ที่ สามต่อ สอง ได้พลิกสถานการณ์กลับมาชนะ โอ้โห ผมบอกได้เลยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต้องเกินจินตนาการของพวกเราแน่นอนครับสำหรับวันนี้ ดูเพลินขอตัวลาทุกท่านไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ